โรงเรียนบ้านขุนแตะตั้งอยู่ในหมู่บ้านขุนแตะเลขที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด หมู่ที่ ห้า ตำบลดอยแก้ว อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหก โรงเรียนตั้งอยู่บนพื้นที่สูง นักเรียนเป็นชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยง ภาษาที่ใช้ก็จะเป็นภาษาปากากยอเป็นส่วนมาก โรงเรียนบ้านขุนแตะมีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล สอง ถึงประถมศึกษาปีที่ หก โดยในระดับอนุบาล สอง ถึงประถมศึกษาปีที่ สาม จะใช้การเรียนการสอนแบบทวิพหุภาษา ปัจจุบันมีนายสุรชัยใจวารีดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา
ปัญหาแรกเลยนะครับ เด็กกลุ่มชาติพันธุ์นั้นขี้อายนะครับ เวลาที่ครูให้นำเสนอหน้าชั้นเรียนให้ออกมาแสดงหน้าชั้นก็จะไม่ค่อยได้รับความร่วมมือ เพราะว่าพวกเขาเขินอายที่จะออกมาหน้าชั้น ปัญหาที่สองก็คือปัญหาในเรื่องของการสื่อสารภาษาไทย เด็กๆจะไม่กล้าสื่อสารภาษาไทยนะครับ และถ้าสื่อสารออกมาแล้วมันจะไม่ค่อยชัด ไม่ค่อยมีตัวสะกด ในบางครั้งที่พวกเขาสื่อสารไม่ชัด ก็จะโดนล้อจากเพื่อนก็มี ที่ทำให้พวกเขาไม่กล้าที่จะสื่อสารภาษาไทย ในประเด็นปัญหาที่สามที่เป็นปัญหาหลักเลย ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนนั้นจะต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งโดยมาตรฐานแล้วก็ควรจะมากกว่า ห้าสิบ แต่ว่าที่ผ่านมาก่อนที่เราจะนำนวัตกรรมตัวนี้มาใช้ ไม่ว่าจะเป็นคะแนน เอ ที อาร์ ที จะต่ำกว่า ห้าสิบ นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสามสิบ ก็มีนะครับ หลังจากที่ค้นพบปัญหาแล้วผมก็ได้พยายามที่จะนำนวัตกรรมหลายๆตัวมาใช้นะ แต่ก็ไม่ได้เป็นผลเท่าที่ควร สุดท้ายก็มาเจอนวัตกรรมที่เรียกว่าการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ภาษาแม่เป็นฐาน จากการนำนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ภาษาแม่เป็นฐานมาใช้นะครับ ทำให้ผมได้ค้นพบว่าแท้ที่จริงแล้วนักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์นั้นมันยังมีความเหลื่อมล้ำในบางประเด็นที่เราไม่ค่อยได้พูดถึงนะครับ ความเหลื่อมล้ำในประเด็นที่เป็นปัญหาต่อการจัดการศึกษาก็คือความเหลื่อมล้ำในเรื่องของภาษานะครับ เด็กกลุ่มชาติพันธุ์เมื่อเกิดมานะครับอยู่ที่บ้านเขาใช้ภาษาตนเองในการติดต่อสื่อสาร เมื่อเข้าสู่ระบบโรงเรียนกลับต้องใช้อีกภาษาหนึ่งที่เขาไม่ถนัดนั่นคือภาษาไทยในการแสวงหาความรู้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นความเหลื่อมล้ำที่ทำให้พวกเขาไม่เข้าใจภาษาไทยได้เต็มที่ส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพในการเรียนรู้ประสิทธิภาพในการสื่อสารนะครับ ผลสัมฤทธิ์ด้านการจัดการเรียนการสอนของนักเรียนโรงเรียนบ้านขุนแตะนะครับ ก่อนที่โรงเรียนจะนำนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ภาษาแม่เป็นฐานมาใช้นะครับ นักเรียนของเรามักจะทำคะแนนได้ดีในวิชาที่วัดผลโดยการปฏิบัติ หรือวัดผลโดยที่ไม่ต้องใช้ภาษาไทยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ อย่างเช่น วิชาพละศึกษา วิชาการเกษตร การงานอาชีพนะครับ เด็กๆจะชอบวิชาเหล่านี้เป็นส่วนใหญ่ แต่วิชาที่จะต้องใช้ทักษะด้านภาษา ด้านการคิดวิเคราะห์ นักเรียนมักจะทำคะแนนได้ไม่ค่อยดีนะครับ อย่างเช่น วิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์นะครับ วิทยาศาสตร์ แต่หลังจากที่นำนวัตกรรมตัวนี้มาใช้นะครับทำให้ได้เห็นว่านักเรียนนั้นสามารถที่จะพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการได้ในทุกๆวิชานะครับ เด็กๆจะมีความสุขกับการเรียนมากขึ้น กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก และสามารถที่จะพัฒนาทักษะได้ในทุกๆด้านนะครับ ไม่เฉพาะด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้น จึงทำให้รู้ว่าภาษานั้นเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้นะครับ โดยเฉพาะภาษาที่เด็กถนัด ถ้าเรามาวัดในด้านสมรรถนะจะค้นพบว่าการจัดการเรียนการสอนแบบนี้ จะทำให้เด็กเกิดสมรรถนะสำคัญอยู่ด้วยกันสองสมรรถนะ และสองสมรรถนะนี้ก็ส่งผลต่อสมรรถนะอื่นๆด้วย สมรรถนะที่เด่นชัดที่สุดก็คือสมรรถนะที่หนึ่งนะครับในเรื่องของทักษะในการสื่อสารภาษาไทย เด็กจะกล้าที่จะสื่อสารภาษาไทยมากขึ้น และสามารถพูดภาษาไทยได้ชัดมากขึ้น และสมรรถนะอีกตัวหนึ่งที่เด่นชัดสามารถเห็นได้นะครับ นั่นก็คือทักษะในเรื่องของการมีความคิดในขั้นที่สูง ที่ผ่านมาเราไม่สามารถฝึกเด็กให้คิดในระดับสูงได้ เราจะฝึกได้เฉพาะความคิดในระดับความรู้ความเข้าใจ หรือมากสุดก็คือการนำไปประยุกต์ใช้ ในเรื่องของการคิดวิเคราะห์ การประเมินค่า หรือการสร้างสรรค์จินตนาการนั้นแทบจะพัฒนาไม่ได้ เพราะมันต้องฝึกโดยใช้ภาษาที่เด็กถนัด แต่ที่ผ่านมาเราฝึกด้วยภาษาที่เด็กไม่ถนัดทำให้ทักษะการคิดขั้นสูงนั้นไม่ได้รับการพัฒนา แต่พอเรานำนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ภาษาแม่เป็นฐานทำให้เด็กพัฒนาความคิดได้ทุกระดับ และทุกวันนี้เด็กของเราก็สามารถคิดในระดับสูงได้เช่นกัน เมื่อทักษะด้านการสื่อสาร การคิดวิเคราะห์สร้างสรรค์การคิดในระดับสูงถูกพัฒนา มันก็จะส่งผลให้สมรรถนะตัวอื่นๆนะครับ เกิดการพัฒนาด้วย ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะด้านคณิตศาสตร์นะครับ สมรรถนะในความเป็นพลเมืองโลก และที่สำคัญก็คือสมรรถนะด้านอาชีพ ซึ่งพวกเขาถนัดอยู่แล้วนะครับ ก็ได้รับการพัฒนาไปด้วย ปัญหาที่ผมมักจะได้รับการถามตลอดเวลาว่าการจัดการเรียนการสอนแบบนี้จะใช้แต่ภาษาถิ่นใช่ไหมนะครับแล้วเด็กๆจะพัฒนาทักษะภาษาไทยได้อย่างไร ความจริงแล้วการจัดการเรียนการสอนแบบนี้เราใช้ภาษาถิ่นในช่วงที่เด็กยังไม่มีความพร้อม ในด้านภาษาไทยแค่นั้นเองนะครับ หลังจากที่เด็กมีความพร้อมในเรื่องของภาษาไทยเต็มที่แล้วในระดับป สี่ ป ห้า ป หก เราก็จะใช้ภาษาไทยเหมือนโรงเรียนทั่วไป เพียงแต่ว่าในระดับอนุบาลป หนึ่ง ป สอง ป สาม นั้นเด็กยังมีทักษะภาษาไทยที่ยังไม่เพียงพอ เราก็ต้องใช้ภาษาถิ่นที่เขารู้อยู่แล้วในชีวิตประจำวันมาใช้ในการจัดการศึกษาก่อน แล้วค่อยลดระดับลงมานะครับ อนุบาลอาจจะใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วค่อยลดลงมาในระดับอนุบาลสาม แล้วก็ลดลงมาที่ป หนึ่ง ป สอง ป สาม ส่วนป สาม นั้นจะใช้ภาษาไทยเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็จะใช้ภาษาถิ่นเล็กน้อยเพื่อสรุปใจความสำคัญ เพื่อที่จะเช็คว่าเด็กเข้าใจจริงๆหรือไม่นะครับและผมได้พบว่าการจัดการเรียนการสอนแบบนี้สามารถทำให้เด็กสื่อสารภาษาไทยได้มากขึ้นและชัดมากขึ้นด้วยครับ